แจ็คไอ้ควาย
เอาดิถ้าถ้ามึงไม่จ่ายมึงโดนกูประจานแน่
อ่าก็เสมอครับก็เสมอครับ
เสมออะไรมึงเอออะไรมึง
เฮียเลยมึงควาย
ไม่รู้ครับก็ผมนับเสมอผมนับเสมอครับ
ไอ้ควายมึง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 ให้เอ้ามึงมึงนับแต่ว่ากูไม่นับไง
อ่าก็ ก็ไม่รู้ครับก็ผมนับเสมอ
ก็ไม่รู้แต่มึงต้องจ่ายกูแค่นั้นแหละ
เฮ้ยแต่นะมันน่าจะเพิ่งเล่น FiveM แบบประมาณสักเดือนหนึ่งเว้ยไอ้เหี้ย เห่อเกมจัดเห่อเกมจัดไอ้เหี้ย
ยังไงถึงร้องเหอะครับบอกเหตุผลมาหน่อยแบบบอก บอกสาเหตุหน่อยว่าทำไมถึงเหอะ
ไม่คือแบบตัวเองเพิ่งเล่น จี ที เอ San มาไงไอ้เหี้ยแล้วแบบได้ FiveM มาใหม่ๆอ่ะไอ้เหี้ยให้คนอื่นซื้อให้อ่ะไอ้เหี้ยแล้วก็เหลิงไง
พอดีมีตังค์ซื้อครับพอดีมีตังค์ซื้อ
โอ้โหร้อยหนึ่งยังไม่มีปัญญาจ่ายกูเลยนะ
ขโมยตังค์แม่ปะครับมึง
อ่
เออไอ้
เหี้ยร้อยหนึ่งยัง
าเขาเรียกว่า
เหี้ยคุย
ไม่จ่ายเลยเหี้ยแม่
เสมอ
คอมคอมก็ยังใช้ onboard อยู่เลยไอ้เหี้ยพูดไทยก็ยังไม่ชัดไอ้เหี้ย
ร้อยหนึ่งยังไม่จ่ายไปซื้อเกมเจ็ดร้อยคุย
พูดไปก็ไม่เข้าอยู่แล้วครับก็
เนี่ยพูดไตอ่ะพูดไตเฮียพูดไตอ่ะ
เงียบดีกว่า
เอ้ยอย่าอย่าแบบมาบินประเทศกูมั่วนะเว้ยไอ้เหี้ย
ไอ้สัส
เงียบดีกว่า
เฮียพูดไตปะล่ะ
ไม่ไม่รับคนแบบ
พูดไตปะล่ะ
ไม่รับคนแบบคนเหี้ยครับไอ้สัตว์
ฮะเฮียพูดไตปะพูดไตปะ
อ่ะผมเงียบก็ได้ครับอ่ะ
ไอ้เหี้ย สภาพยังพูดไทยไม่ชัดเลยไอ้เหี้ย
ก็พูดกันเองเลยพูดกันเองเลยผมเงียบ อ่ะจะอยู่เงียบๆแล้วกัน
ผม ผมผมเงียบอะผมเงียบ
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูประจานมึงอะจบปะ
อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวกูประจานมึงอะ
ก็ไปจานมาไปจานกลับครับจบแค่นั้น
ก็แล้วแต่มึง
จบ
ไอ้ยกูคิด
เลย
แค่นั้น
ว่ามึงกูกูกลัวมึงเหรอวะไอ้เหี้ย
จบจบจบแค่นั้นจบแค่นั้น
สภาพท้าท้ากูต่อย โอ ซี ไอ้เหี้ยสภาพยังไม่กล้ากูเลยไอ้เหี้ย
ไอ้ควาย
หูดีหรือเปล่าครับบอกว่าไอซี
เหี้ยอุ้ยอุ้ยมึงมึงจะประจานกูเหรอมึงคิดว่ามึงดังขนาดนั้นเลยปะ
อะไรอะไรมึงบอกโอ ซี
มึงคิดว่ามึงดังขนาดนั้นเลยปะไอ้เหี้ยจะมาประจานพวก
มึงดังขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ก็ไม่ได้
กูไอ้เหี้ยแม่
วะประเทศมึงอะ
ดังขนาดนั้นครับก็ไม่ได้ดังขนาดนั้นครับ
แต่กูดังกว่ามึงแล้วกันนะเหี้ยแม่
แบบไอ้เหี้ยประเทศมันน่าจะมีคนเล่นประมาณสิบคนอะไอ้เหี้ย
ดังขนาดไหนครับ ดังดังขนาดไหนครับ
คนติดตามกูเป็นพันนะพี่เหี้ย
ไหนขอขอดูหน่อยครับขอดูหน่อยครับส่งมาให้ดูหน่อย
ไม่ดูกูไม่ดู
ได้ไอ้เฮียก็ก็จะให้ดูอยู่อ่ะก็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 ลงไอ้เนี่ย
ได้ครับได้ครับ
มีมีมีแต่
ครับลงแข่งบอสเหรอครับโทษที
คลิปกูเย็ดกับแม่มึงอะดูปะเอาปะ
ก็ก็ลงก็ลงแข่งบอสเหรอครับโทษที
โอเคชื่อชื่อนี้ชื่อนี้โอเค
ชื่อดีชื่อนี้ไอ้เฮียมึงรู้ยังชื่อนี้ชื่อนี้เหรอวะ
ข้าวก็
ไอ้ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เฮีย
รู้แล้วครับ
ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยนี่จะทำทรงเช็คชื่อนะครับมึง
ไอ้เฮียมึงก็ไปแจ้งดิสอดมึงก็ไปดิ
ไปไหนให้ไปไหน
ไปบินไปหาพ่อมึงไอ้สัส
ก็อยากนาด้านอยู่ตรงเนี้ย
โอ้โหเอ้ย ควายพูดให้ชัดก่อนนะไอ้สัส
แล้วมันก็ชีวิตผมครับก็ชีวิตผมครับ
เอาไก่ถึงหอนคู่ก่อนนะมึงอ่ะไอ้เหี้ยท่องให้ชัดก่อนนะไอ้สัส
ง่ายปะ ชีวิตผมครับไม่ต้องยุ่งครับชีวิตกู
มึงเป็นเหี้ยอะไรกับชีวิตผมครับ
ชีวิตมึงก็ชีวิตกูเหมือนกันนะไอ้ควาย
เออก็ก็ไม่ต้องยุ่งครับก็ไม่ต้องชีวิตไม่ต้องไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตผมครับ
ความคุยอ่ะ ไอ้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 ควายยังติดอ่างอยู่
เอาดิ ครับครับ
ไอ้เหี้ยอะไรนะ
เลยเหี้ยฟอร์มกูอะไรยังติดอ่างอยู่เลย
คุยผู้เหี้ยอะไรสัตว์ไอ้เหี้ยพูดยังไม่ซัดเลยสัตว์
กูยังไม่ซัดนะ
พูดซอสางเป็นปะฮะเหี้ย
สอสางอะ
อยู่
เออพูด
เจอ
เงียบๆดีกว่า
ซอสางเป็นปะ
เชีย
อยู่เงียบๆดีกว่า
เงียบเอาเงียบดีกว่าแสดงว่ามันรับไม่ได้ไอ้เหี้ย
กดผิด
ให้มาอ่านพูดไป
อุ้ยหมาเหรอไอ้คุย ไอ้เหี้ยสภาพนะครับไอ้สัตว์ยังบิดตังหนึ่งร้อยอยู่เลยไอ้เหี้ย